อ่าก็บอกว่าโลกจะวิปริตอ่าในคำทำนายหรือว่าคำ อ่าพูดของคนโบราณอ่าที่มีมาหลายร้อยปีมาแล้ว เขาบอกว่าคู่หงจะลงน้อง หงทองจะกลายเป็นกา เสื้อเพนจะเป็นม้าพยัคฆาจะทิ้งไพร อันฤาษีจะนี่ทำอันน้องนามจะแห้งไป ชาลาเลยไม่มีปลาอัคคีไม่มีแสง พระพายแรงไม่ผัดผ้าซากูนีเป็นซากูนา กูมาราเป็นกูมารีอ่านี่ก็บอกว่าจะเกิดเหตุการณ์ในอนาคตข้างหน้า คำว่าคู่งงจะหลงน้องนี่ก็เปรียบเหมือนกับว่าอ่าเชื่อเจ้า อ่าเชื่อกษัตริย์อ่าก็ทำตัว อ่าเป็นอ่าเรียกว่าลงมาเกลือกกลัวในสังคมที่ว่ามันต่ำลงมาอ่ามาเกลือกกลัวในสิ่งที่ต่ำๆที่ก็ยกก็เป็นหงนะอ่าก็เลยลองคิดดูคู่งงนี่ลงมา ลงน้องหงทองได้จะกลายเป็นกาอ่าคนที่ว่า ก็ยอมรับในเชื้อเจ้าอ่าคนที่เขายอมรับในเชื้อคนที่อ่าเป็นดาราคนที่ว่าเป็นอ่าตาคูนดีๆ อาจจะกลายเป็นกาอ่าทำตัวเยียงกา เสื้อเพ่นนี่จะเป็นม้าอ่าเสื้อเพ่นจะเป็นม้าคือไม้ถึงคนที่ว่าเป็นไอเสื้อ คนที่เป็นนักเลงอ่าก็มัดขุนขาคนก็ไม่ได้เกรงกลัวบางที่ทุกเอาอ่าคนยิงตายเดี๋ยวนอนตายเหมือนม้าตามข้างนุ่นคาดความเคารพนับถือไม่ได้เป็นนักเลงจริงเหมือนแต่แรกนะนี่เสื้อเพ่นจะเป็นม้าพยัคฆาจะทิ้งไพร ก็บอกว่า คนหนุ่มๆสาวๆนี่อาจจะไม่ยอมอยู่บ้านนะไม่อยู่บ้านที่เป็นบ้านนอกของนาจะไปอัดกันอยู่ในเมืองหลวงในเมืองที่มีความเจริญไปทำงานอยู่ในห้างในไร่ที่ว่าได้เงินเดือนก็ไม่พอกับจะค่าใช้จ่ายแต่ว่าให้ทำร้ายทำชวนนี่ไม่เอาอยู่บ้านนี่เราพยาฆ่าจะทิ้งไพรอันฤาษีจะนี่ทำคือไม่ถึงหนักบวช พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจะไม่ยอมอยู่ในที่ที่ว่าเป็นป่าเป็นเขาเป็นถ้ำในที่ต่างๆจะไปอัดอยู่ที่ในเมืองที่มีพรมตัวเอกลาภ มีในสิ่งที่อำนวยความสะดวกง่ายพร้อมอันน้องน้ำจะแห้งไปคือแม่น้ำใหญ่ๆต่างๆคนไม่ตกตองตามฤดูกาลแม่น้ำใต้ต่างๆนี่ก็จะแห้งชาลาเลยไม่มีปลาคนก็คาดเทียนละทำ เวลาตวงในปลาออกไข่หว่างไข่ปลาออกลูกก็ใช้การห้ามตลอดถึงเอาไขว่คว้าได้ไปโชดก็ทำให้น้องน้ำต่างๆที่เคยมีปลาฉุกจุ่มนี่ก็ไม่มีอาชาเลยไม่มีปลาอักคีไม่มีแสงคือไม้ถึงคนดีนี่หาไม่มีชื่อไม่มีเสียงพูดไรใครไม่ควัง ปลาพายแรงไม่ผัดผ้าคือไม้ถึงคนที่จะพูดให้ชื่นอกชื่นใจในบ้านในเรือนนี่ไม่มีซากูนีเป็นซากูนากูมาราเป็นกูมารีนี่คือยิ่งเป็นชายชายเป็นยิ่งแลไม่ทุกอ่าไม่รู้ว่าคนไหนยิ่งแท้ชายแท้นี่มันเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันก็เรียกว่าโลกมันวิปริต